ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจับเสือมือเปล่านะครับ ของบริษัทกับบริษัท droprich นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมารู้ก่อนนะครับว่าบริษัท droprich มีตำแหน่งกี่ตำแหน่งนะครับ เมื่อสมัครเข้ามานะครับผม ก็คือเมื่อเราสมัครเข้ามานะครับ เราก็จะเป็นตำแหน่ง Customer นะครับผม หลังจากที่เราอัปเกรดข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นเซลแมนนะครับ เพื่อขายสินค้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราทำตามเงื่อนไขของการขึ้นตำแหน่ง CEO นะครับ ก็จะเป็น CEO นะครับผม เรามาดูนี้นะครับ จับเสือมือเปล่าสำหรับเซลแมนนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบการขายนะครับ แต่ชอบแชร์นะครับผม ให้เรามาดูนะครับมาดูตัวนี้นะครับ ที่มีลิงก์เชิญเพื่อสร้างทีมนะครับ เพื่อสร้างรายได้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการสร้างรายได้ทำกันยังไงนะครับ ไปเลยโอเคนะครับ นี่นะครับเข้ามานี่แล้วนี่ครับ หลังจากที่เราอัปเกรดเป็นตำแหน่งเซลแมนแล้วนะครับ เราก็จะมีลิงก์เชิญนะครับ มีลิงก์เชิญแบบนี้นะครับเนี่ยครับ เราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนะครับ เราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปวางไว้ในโซเชียลต่างๆนะครับ เพื่อให้คนที่สนใจอยากขายสินค้า โดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับ ให้มาทำแบบ ให้มาขายสินค้านะครับ หลังจากที่เขาคิดว่าอยากขายสินค้านะครับ เขาก็จะอัปเกรดเป็น CEO นะครับ อัปเกรดเป็น CEO นะครับผม อัปเกรดเป็น CEO นะครับ ในนี้มีการอัปเกรด CEO 1 คนนะครับผม เราก็จะได้ค่าตอบแทนนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ค่าตอบแทนนะครับ ค่าตอบแทน นี่ครับ ค่าตอบแทน จากการที่เขาเอาลิงก์เราไปสมัครต่อนะครับ แบบนี้นะครับ ว้าวไหมครับผม ถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้ก็ทักมาเลยนะครับ แต่ต้องรับ บริษัทมีนโยบายว่าต้องรับเด็กที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีนะครับ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็สามารถสมัครได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ถ้าเกิดใครอยากมีรายได้แบบนี้ สวัสดีครับ